ตัวนี้นะคะจะเป็นยางแท่นเครื่องนะคะ เป็นแท่นเครื่องของ TOYOTA KE สามสิบ นะคะ สี่ สาม เค ค่ะ สาม เค สี่ เค นะคะ เราลองเช็คดูได้นะคะ เหมือนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาก็จะอย่างนี้เลยนะคะ มีน็อตจุดยึดรูน็อตอยู่สองนะคะ อันนี้เป็นรู รูปกตินะคะ ไม่ได้มีเกลียว ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สินค้าใหม่นะคะ